ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งใด ๆ รวมถึงมะเร็งผิวหนังก็คุ้มครองทั้งหมดเลย แค่ตรวจพบเชื้อว่าเป็นมะเร็งปุ๊บ
อ๋อเท่าไรครับ
คุ้มครอง หนึ่งล้าน บาทค่ะ
สวัสดีครับแบงค์นะครับวันนี้เราอยู่กับคุณกุ้งกุสุมาครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยของธนาคารทิสโก้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ครับพี่กุ้งเราคุยกันเรื่องของประกันโรคมะเร็ง TISCO Zero Cancer Plus นะครับเราอยากรู้ครับว่าจุดเริ่มต้นของประกันตัวนี้เนี่ยมันคืออะไร
จุดเริ่มต้นและแรงบันดาลใจเนี่ย อาจจะอารมณ์เศร้า ๆ นิดหนึ่งนะคะ คือเพื่อนร่วมงานค่ะ
อืม
เป็นมะเร็ง
อื
นะคะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่เสียชีวิตจากมะเร็งด้วย
ม ครับ
นะคะ เพื่อนที่ขยายวงกว้างไปก็ เฮ้ย เดี๋ยวคนนู้นคนนี้เป็นมะเร็ง ทั้ง ๆ ที่อายุก็ยังไม่มากด้วยนะคะ อา
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า <tsk> เฮ้ย มันใกล้ตัวจัง พอใกล้ตัวจัง คราวนี้ก็เลยเริ่มศึกษาค่ะ อ่า ด้วยความที่เราอยู่ธนาคารทิสโก้ เวลาเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่าง เราต้องเชี่ยวชาญจริง ๆ
ครับ
อา ตรงนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นในการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
อา
ซึ่งเวลาเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ สิ่งที่เราจะต้องศึกษาก็คือว่า เอ๊ะ เวลาใครที่ตรวจพบเชื้อมะเร็งแล้วเขาเป็นยังไงนะ คนคนนั้นจะ จะต้องทำอะไรก่อนหลัง
อะซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากเพราะว่า
อืม
ทันทีที่เป็นปุ๊บเนี่ยคนจะต้องอยากรู้แล้วว่าเราต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างไรและทำอะไรกับมันบ้าง
ใช่ค่ะซึ่งข้อมูลเหล่านี้แหละ
อืม
มันเป็นข้อมูลที่สำคัญในการที่เราจะออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์
ครับ
ทุก ๆ ขั้นตอน
อา
อา ทีนี้เล่าให้ฟังค่ะว่า จุดเริ่มต้นเลย เวลาพอตรวจพบเชื้อมะเร็งปุ๊บ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ
ครับ
คนคนนั้นจะยังไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าตัวเองเป็น
ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือวินิจฉัยซ้ำซ้อนก่อน จะเรียกว่าซ้ำซ้อนก็ไม่ใช่ คือในเมื่อเรา เฮ้ย ตกใจเนาะ
อา
ตกใจ อ้าว เป็นมะเร็งเหรอ ก็เลยต้องไปหาแพทย์อีก หนึ่ง คน
คือคนทั่วไปไม่เชื่อแน่นอนว่าถ้าหมอคนนี้บอกว่าอยู่ดีๆเป็นแต่อาการฉันอาจจะยังไม่มาก็อยากรู้อีกไปตรวจซ้ำ
มันจริงเหรอ ใช่ วินิจฉัยซ้ำ ใช่
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นสเต็ปแรกคือหาก่อนว่า เอ๊ะ เป็นจริงไหมตรวจวินิจฉัยซ้ำนะคะ
ครับ อา
หลังจากนั้นค่ะ ส เอ่อ แพทย์ สอง ท่านแล้ว น่าจะการันตีได้แล้วว่าเป็นเชื้อมะเร็งแน่
อาใช่
อา ณ วันนั้นก็คือต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม บางทีทำงานอยู่กรุงเทพ แล้วอาจจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศไปทำงานที่อื่น
ครับ
อา ก็ต้องมีเงินก้อนหนึ่งที่จะ
อาใช่เพื่อให้ตัวเองได้เปลี่ยนบรรยากาศ
เออ ใช่ อา แล้วก็การมีเงินน่ะ มันก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขขึ้นเนาะ คนป่วยที่เป็นมะเร็งแล้วเสียสุขภาพจิตด้วยอะ เราจะพบว่าเขาจะ ดร็อปลงกว่าคนที่สุขภาพจิตดีแข็งแรง
อาใช่ ที่เขาบอกว่าพอเป็นโรคมะเร็งแล้วจะต้องมีกำลังใจ
ใช่ เพราะฉะนั้นจริง ๆ ปัจจัยด้านเงินเนี่ยเป็นกำลังใจสำคัญนะ
<chuckles> ใช่ใช่ครับ คนยังไม่เป็นก็ ก็เป็นกำลังใจสำคัญเหมือนกัน
ก็ อ๋อ เหมือนกันใช่ไหม
<chuckles>
คะ ไม่ต้องรอเจ็บป่วยใช่ไหมคะอา
ใช่ครับถูกต้อง
เพราะ แล้วมะเร็งมันก็ไม่ใช่รักษาครั้งเดียวจบเนาะ
ใช่ครับ
ก็ต้องรักษาไปต่อเนื่องจนกระทั่งดีขึ้นกว่าจะหาย
ใช่ กว่าจะหาย
เนี่ยค่ะ เป็นพฤติกรรมของการตั้งแต่เริ่มต้นตรวจพบเชื้อจนถึงการรักษา
ครับ
TISCO Zero Cancer Plus นะคะ
TISCO ครับ
ก็เริ่มต้นด้วยการมีค่าวินิจฉัยซ้ำ อา
อืม เราเริ่มต้นมาจากคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเป็นมะเร็งก่อน หลังจากนั้นเรารู้สึกว่า เออ มันน่ากลัวแล้ว
อืม
เราก็ต้องศึกษา มันมี process อะไรบ้างหลังจากที่คนเป็นโรคมะเร็งนี้ ซึ่ง ซึ่งนี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ดีมาก ๆ นะ เพราะว่าการทำผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเนี่ย ตอบทุกโจทย์เลยของคนที่ต้องการมีชีวิตอยู่ พูดอย่างนั้นดีกว่า
ใช่ เพราะฉะนั้นพี่ ตั้งแต่ตรวจวินิจฉัยซ้ำนะคะ แล้วก็มาถึงเงินก้อนหนึ่งสำหรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ชีวิตมีความสุข
ครับ
ต่อมาก็มีเงินค่ารักษาพยาบาลต่อเนื่อง อา
อืม
แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลนี้เนี่ย ก็ ก็มีวงเงินก้อนหนึ่งที่แบบว่าถึงแม้ว่ากรมธรรม์ฉบับนั้นจะหมดอายุก็ไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยต่อ แต่วงเงินนั้นยังอยู่
ว้าว อันนี้ถือว่าดีมาก
ใช่ แล้วที่ ที่ดีกว่านั้นที่อยากบอกทุกคนเลยคือโรคมะเร็งเนี่ยถ้าเราตรวจพบเร็ว อา คุณ คุณหมอบอกว่าจะมีโอกาสหายสูง
อา ใช่ เคยได้ยินเหมือนกันครับ
อา เราก็เลยออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เบี้ยประกันเนี่ยคงที่ไม่ปรับเพิ่มตามอายุ
อืม
เพราะว่าคนส่วนใหญ่อะจะคิดว่าอายุมาก ๆ ค่อยทำประกันมะเร็งก็ได้
อา ใช่ครับถูก
อา เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วอะ มะเร็งเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัย อา เพราะฉะนั้นถ้าเราทำประกันเร็ว ค่าเบี้ยประกันจะถูก
ครับ
แล้วเบี้ยประกันตรงนี้จะคงที่ไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบ เลย
อ๋อ
ไม่ต้องปรับขึ้นตามอายุ
จ่ายเบี้ยเท่านี้ไปเรื่อย ๆ ยันอายุ เจ็ดสิบ
ใช่ มีความคุ้มครองยาวไปโดยเบี้ยไม่ปรับเพิ่มแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อืม โอเค
เฮ้ย เดี๋ยวอายุสัก หกสิบ ค่อยทำ เบี้ยแพง
อา แน่นอน เพราะว่าอายุมากแล้ว
ใช่
เราอาจจะเก็บเกี่ยวโรคภัยไข้เจ็บมาแล้วบ้าง <chuckles> นะ
ใช่ ๆ เพราะฉะนั้น
ทำให้เบี้ยสูงขึ้น
ถูกต้อง ประกันตัวนี้แหละ จึงเน้นเลยว่าออกแบบมาเพื่อให้ทำประกันคุ้มครองไว้โดยเร็ว
ครับ
เบี้ยประกันถูกกว่า ไปยาว ๆ ไม่ต้องปรับเบี้ยขึ้น
โอเค เห็นโดยทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่าประกันมะเร็งเนี่ย ส่วนมากจะต้องจ่ายกันต่อเมื่อเป็นระยะลุกลาม ตัวนี้เป็นแบบนั้นไหมนะครับ?
TISCO Zero Cancer เนี่ยคุ้มครองตั้งแต่ระยะ ศูนย์
อืม
Zero Cancer เพราะฉ
ศูนย์ คือระยะ
ใช่ ระยะ ศูนย์ คือระยะที่แค่ตรวจพบเชื้อว่าเป็นมะเร็งปุ๊บ
อ๋อ
คุ้มครองเลย เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่ที่พี่กุ้งบอกว่า มีทั้งเงินก้อน มีทั้งค่ารักษา ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ตรวจพบก้อนเนื้อที่เป็นเชื้อมะเร็ง
อา
อา เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรอลุกลามค่ะ
โอ้โฮ
เพราะว่า concept product ตั้งใจให้ทำเร็ว คุ้มครองเร็ว จะได้รักษาหาย ถ้ามารอระยะลุกลาม มันจะหายไหมนะ
อาใช่
อาเนี่ยค่ะ เป็นจุดเด่นของ พรอดักต์
เป็นตอนไหนก็จ่าย
ตัวนี้ ที่สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งเต้านม มะเร็งใด ๆ รวมถึงมะเร็งผิวหนังก็คุ้มครองทั้งหมดเลยค่ะ
เราพูดได้ไหมว่าคุ้มครองมะเร็งทุกชนิดเลย
ถูก
อื
พูดได้ค่ะ
ม จ่ายทุกช่วงแล้วยังคุ้มครองทุกชนิดอีกต่างหาก
ถูกต้อง
พี่คิดว่าทำไมคนไทยส่วนใหญ่ยังลังเลในการที่จะมีประกันภัยโรคมะเร็งอยู่บ้าง
อา คุณแบงค์ฟังก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อา จริง ๆ แล้วคนไทยไม่ได้ไม่วางแผนแค่โรคมะเร็ง
อืม
แต่คนไทยส่วนใหญ่มักยังไม่ได้วางแผนอะไรที่จะคุ้มครองความเสี่ยงใด ๆ เลย ส ด้วยซ้ำนะคะ คนเป็นโรคมะเร็ง คุณแบงค์รู้ไหม จาก เอ่อ ข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ บอกว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งรายใหม่ เฉพาะรายใหม่นะ
ครับ
วันหนึ่งอะประมาณ สามร้อยแปดสิบ กว่าคน
ต่อวัน
ต่อวัน คุณแบงค์อืม
อืม
ด้วยความปราดเปรื่อง คุณแบงค์ลองคูณดูค่ะ
<chuckles>
ปีหนึ่งเรา
แสนสามกว่า
ใช่
คนต่อปี
ใช่
นั่นหมายความว่าคนรอบข้างเรานี่ต่อปีมีคนป่วยจากโรคมะเร็งไปแล้วเกือบแสนสี่หมื่นคนเลยด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
เยอะมากครับ
เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เป็นเหตุให้แบบ <tsk> ต้องตระหนักแล้ว เพราะมันใกล้ตัวมากเลย
พี่กุ้งอยากบอกอะไรกับคนที่ยังมีความลังเลฮะในการที่จะทำประกันภัยโรคมะเร็งบ้าง
โอ้ อยากบอกมากเลย เรายกตัวอย่างใกล้ตัวกันนิดหนึ่ง คุณแบงค์อายุเท่าไรคะ?
ดีฮะ สามสิบสามฮะกำลังจะสามสิบสี่
อ๋อ ตายแล้ว นึกว่า ยี่สิบห้า
ว้าว
แค่ สามสามสามสี่อืม
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้า เอ่อ อายุประมาณนี้ เบี้ยประกันอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบ แล้วเบี้ยเนี่ยคงที่ไปจนถึงอายุ
สามพันสอง
เจ็ดสิบ เลย
อืม อ่ะใช่
อา สมมุติเรามาสมมุติเล่น ๆ สามพันสองร้อยสี่สิบ นะคุณแบงค์ สมมุติ เอ่อ โชคร้าย อา อีก สามสิบ ปีข้างหน้า อา เราดันไปตรวจพบ Zero เนี่ย Cancer เนี่ยนะคะ
อ่า ครับ
อีก สามสิบ ปี คุณแบงค์เสียเบี้ยเท่าไรคะ จาก สามพันสอง
สามพันสอง กว่าๆก็ตกประมาณ
สามสิบปี
เก้าหมื่นเจ็ด
อา
พัน บาทประมาณนั้น
เก้าหมื่นเจ็ด จ่ายไปเนี่ยค่ะ ปี ปีละ สามพัน กว่า คุณแบงค์ได้วงเงินคุ้มครองเท่าไรรู้ไหมคะ
เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งล้าน บาทค่ะ
อืม หนึ่งล้านบาท เราจ่ายไปทั้งหมด สามสิบ ปี
ใช
เราจ่ายไปแค่
่
เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท ยังไม่ถึงแสนเลยด้วยซ้ำไปเนาะ
แต่ได้วงเงินหนึ่งล้าน
แต่เราได้วงเงิน หนึ่งล้านบาท
สมมุติแบบ <tsk> โชคร้ายมาก ๆ เลย จ่ายเงินปีนี้เลย ดันเป็นเลย แสดงว่าจ่ายค่าเบี้ยประกันเพียง
อือฮึ
สามพัน สองร้อยสี่สิบ
ครับ
ได้ หนึ่งล้าน เช่นเดียวกัน
ได้ หนึ่ง ล้านเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำประกันวันนี้ แล้วจะทำประกันวันไหนถึงจะคุ้มค่าขนาดนี้
ประกันภัยโรคมะเร็ง TISCO Zero Cancer Plus ครับ